แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
แบบว่าเออทำไมพี่ต้องมาแบบทำโทษแบบ ไม่ให้นอนมาแกล้งอย่างเงี้ยจริงไม่ใช่
สั่งน้องไปน้องก็ไม่ฟังน้องก็บอกว่า พี่ มาทำไมพี่มาทำอะไร แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วก็เดินไปวันๆเดินแบบ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ หนักหนักใจหนักหลายๆอย่าง โทรก็โทรแล้ว โทรให้ใครมารับดีกว่าโทรให้พ่อมารับดีกว่า แต่ไม่อยากไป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 แต่มันไม่ไปมันไปไม่ได้ ใจอยู่ที่เนี่ยนะ
อหัง วิปัสสนา กัมมัฏฐานัง สมาธิยามิ
รู้สึก ว่า น้องเป็นน้องตั้งแต่วันที่น้องรู้รู้รู้ตัวว่าน้องเป็นเด็ก Pibul คือมันมันคนเรามันมีดีไม่ดีผสมกันไปอย่างเช่นหนูมันก็มีไม่ดีบ้างน้องอาจจะไม่ชอบบ้าง แต่เราต้องเข้าใจว่าทุกคนมันก็ต้องเป็นจริงไหมพี่ <laughs> ทุกคนมันต้องเป็น
แบบพี่เข้าใจไหมน้องที่แบบว่า เหี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยแรงๆอ่ะ คือเขาร้องไห้ให้อุ้มเขามาพยุงอุ้ม กับการโดนทำโทษกับน้องอ่ะ การโดนทำโทษอ่ะ ยอมรับนะว่ามันไม่ดีแต่ถ้าทำโทษไปแล้วได้ใจเขาเข้ามา มันรู้สึกดีมากเลยอะ
ม็อบม็อบ น้องถอดรองเท้าเดินน้องบอกไม่ร้อน แต่ตีนนี่ร้อน เอาหน้าแนบพื้นเอาแก้มแนบพื้น
ไม่ต้องทำ
อีชาแบ็ค
ลุก กลับไหมเล่า ลุกดิ ทำไมวะ
บ้าเกินไปแล้วพี่
ทำไมวะแค่คำพูดของใครก็ไม่รู้อ่ะ ไร้สาระ
อย่าเป่ามาทำเป็นเล่น ต้องหาอะไรก็ไม่รู้ จุดธูปยังไม่ครบดอก